ค่ะวันนี้บิมอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะแค่อยากจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวเท่านั้นเองงั้นไปกันเลยค่ะ ค่ะมาเที่ยวที่นี่นะคะบิมได้ทำอะไรหลายอย่างมากค่ะได้เพื่อนใหม่นะคะได้ออกกำลังกายได้ชมธรรมชาติสวยๆแบบนี้นะคะแล้วก็ได้ทานอาหารอร่อยๆด้วยค่ะ
อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วเป็นสถานที่ที่มีความสวยงามทางธรรมชาติทั้งจากความสมบูรณ์ของป่าและความงามของสายน้ำที่ไหลมารวมกัน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้ารัชกาลที่ห้าทรงเสด็จประพาสที่นี่หลายครั้งและทรงยกย่องในความสวยงามของน้ำตกชื่อของน้ำตกพลิ้วจึงเป็นที่รู้จักนับจากนั้นเป็นต้นมา
ค่ะและนี่ก็คืออลงกรณ์เจดีย์นะคะสร้างโดยรัชกาลที่ห้าของเราค่ะท่านเสด็จมาประพาสที่นี่นะคะแล้วก็ทรงโปรดที่นี่มากๆเลยก็เลยสร้างอลงกรณ์เจดีย์ขึ้นค่ะในสมัยสองสี่หนึ่งเก้าค่ะ
ถัดจากอลงกรณ์เจดีย์มาทางด้านล่างซึ่งไม่ไกลนักก็มีอีกหนึ่งอนุสรณ์ที่สร้างขึ้นในเวลาใกล้เคียงกันค่ะ
ค่ะและที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะก็คืออนุสรณ์แห่งความรักค่ะซึ่งรัชกาลที่ห้าทรงสร้างให้กับอัครมเหสีของพระองค์ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าทรงโปรดให้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรักความอาลัยของพระองค์ที่มีต่อพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระอัครมเหสีค่ะ
และตอนนี้นะคะพิมก็มาถึงน้ำตกพลิ้วที่พาคุณผู้ชมมาชมกันแล้วล่ะค่ะเป็นไงบ้างคะสวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะ ขอเพียงคุณมีเทคโนโลยีในมือนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน รับรองว่าไม่ตกเทรนด์แน่นอนค่ะ ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วแห่งนี้นะคะ ก็มีทางเดินให้ไปศึกษาธรรมชาติค่ะ แต่ว่าก็จะต้องออกแรงเดินกันหน่อยนะคะ
เส้นทางศึกษาธรรมชาตินี้เป็นทางเดินเท้ามีความยาว หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร เริ่มต้นจากทางด้านหน้าอุทยานไปสิ้นสุดที่บริเวณน้ำตกเป็นวงกลมลัดเลาะไปตามพื้นที่โดยรอบ ตลอดสองข้างทางเราจะพบต้นไม้และสัตว์ป่านานาชนิดที่อาศัยอยู่ที่นี่ แยกตามสภาพผืนป่าที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติ แตกต่างกันไปถึง สิบเอ็ด จุดด้วยกันค่ะ
และตอนนี้นะคะบีมก็มาอยู่ที่พักคืนนี้ของบีมแล้วค่ะ นอกจากที่จะมีที่พักน่ารักน่ารักแล้วนะคะ ยังจะมีสะพานไม้ค่ะ ที่ทอดยาวมาตามชายหาดนะคะ เหมือนว่าเราเนี่ยล่องลอยอยู่บนทะเลเลยค่ะ เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็ใกล้เวลาที่จะปาร์ตี้กันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำบาร์บีคิวกินอร่อยๆกันค่ะ